รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค 9 เทคนิคช่วยนอนหลับ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ Magnesium เพื่อชีวิต คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ ยาเพร็พคู่ถุงยาง ปลอดภัย HIV และโรคติดต่อสัมพันธ์ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดย มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม ดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน อร่อยไปด้วยกัน
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ช่วงรอบรู้สู้โรค
สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาบอก เทคนิคช่วยนอนหลับ 9 ประการ การนอนหลับ เป็น1 ใน 6 พฤติกรรม ที่สำคัญมากในการทำให้เราแข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ปลอดจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายเช่นเบาหวานความดันไขมันสูงมะเร็งโรคหัวใจหลอดเลือดและโรคสโตรกเทคนิคข้อที่ 1 ท่านจะต้องออกกำลังกายติดต่อกัน 30 นาทีในวันนั้นแล้วคืนนั้น ก็จะช่วยท่านหลับอย่างมีคุณภาพแต่ควรจะออกกำลังกายก่อนนอนหลับสัก 3-4 ชั่วโมงข้อที่ 2 ก็คือจะต้องถูกแสงแดดยามเช้าและยามเย็นเพื่อรับแสงแดดให้ได้วิตามินดี สัก 15 นาทีเพื่อเตรียมตัวไปสร้างยานอนหลับให้ตัวท่านเองซึ่งก็คือ หลังจากได้วิตามินดีแล้วมันก็จะไปบวกกับสารที่อยู่ในกล้วยน้ำว้าเป็นข้อที่ 3 เพราะกล้วยน้ำว้ามันจะมีทั้ง Magnesium แคลเซียมทริปโตแฟน แล้วมันเจอกับแสงแดดที่เราได้รับไป 15 นาที มันก็จะนำไปสู่การสร้างเมลาโทนินเซโรโทนินมันก็คือยานอนหลับยาผ่อนคลายเป็น3ข้อแล้วนะอันนี้เป็นพื้นฐานเลยข้อที่ 4 คือทำให้เรานี่ผ่อนคลายก็คือการแช่น้ำอุ่นทำให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายหรือว่าฟังเพลงเบาๆ สวดมนต์นั่งสมาธิฝึกอยู่กับตัวเองอย่างสงบสงบข้อที่ 5 คือเราจะต้องหลีกเลี่ยงแล้วต่อไปนี้หลีกเลี่ยงคือหลีกเลี่ยงอาหารหนักที่เป็นรสจัดเราไม่ควรกินก่อนนอน 3-4 ชั่วโมงนะฮะมันจะทำให้การย่อยเราลำบากมากเลยข้อต่อไปก็คือการเลี่ยงเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์กาแฟน้ำชูกำลังทั้งหลายที่มีคาเฟอีนอยู่ หรืออะไรที่กระตุ้นทำให้ตื่นตัวตลอดเวลานี่ไม่ได้นะฮะข้อ 7 ก็คือการจัดห้องนอน ให้มีความเงียบมืดสนิท การทำอย่างนี้ก็จะทำให้เราร่างกายเราเริ่มสงบในห้องนอนนอกจากเงียบมืดแล้วก็ไม่ควรที่จะมีมือถืออยู่ใกล้ๆแล้วแสงจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยคือแสงสีฟ้า กระตุ้นให้ตื่นนะครับจัดมันอย่าให้มันมีมาอยู่ใกล้ๆมือถือไปอยู่ใกล้ๆ ข้อที่ 8 คนที่สูบบุหรี่ถ้าท่านอยากหลับสนิทนะกรุณาอย่าสูบบุหรี่โดยเฉพาะช่วงหลังทุ่มไปแล้ว3 ชั่วโมงก่อนจะนอนเนี่ยถ้าสูบเมื่อไหร่นะมันจะตื่นการทำงานร่างกายมันปั่นป่วนแล้วก่อให้เกิดโรคมากมายเลิกบุหรี่ซะเป็นข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายข้อที่ 9 การเข้านอน 4 ทุ่มถึงตี 2 4 ชั่วโมงนี้ เป็น เวลาทองของการนอนหลับ เพราะว่าร่างกาย จะสร้างฮอร์โมนเรียกว่า growth hormone ออกมานะครับ growth hormone ก็จะทำให้ร่างกายเราก็ชุ่มชวยแล้วก็อายุยืนเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาใหม่ในวันรุ่งขึ้นเนี่ย9ข้อนี้ เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรานอนหลับไม่สนับสนุนแนะนำให้ใช้ยานอนหลับอย่างเด็ดขาด เพราะการใช้นอนหลับเนี่ยมันไม่ได้หลับจริงมันไปกดให้เหมือนหลับมันก็จะไม่ได้รับการปรับซ่อมแซมเต็มที่เหมือนกับหลับตามธรรมชาติขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยหลับสนิททุกวัน มีความสุขกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทินมาแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง 200%
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับสุขภาพ Magnesium เพื่อชีวิตนะคะคุณหมอพรเทพจะมาร่วมพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีประโยชน์มากเลยคะคุณหมอ
ครับใช่คือคนเราเนี่ยนะ มักจะไม่รู้ว่ามีเกลือแร่ พวกสารที่ช่วยให้เราทำงานได้เป็นปกติในร่างกาย นอกจากแคลเซียมเรามีอีกตัวหนึ่งคือ Magnesium
คือรักษาสมดุลเหรอคะคุณหมอ
Magnesium นี่มันเป็น พอๆกับวิตามินดีมันเป็นยาดำสอดแทรกไปในกระบวนการทำงานของอวัยวะร่างกายเราหมดเลย
อืม
ถ้าขาดเมื่อไหร่นะ มันก็จะทำให้ระบบโดยเฉพาะระบบ การทำงานของประสาท
ค่ะ
กล้ามเนื้อ ถ้าไม่มี Magnesium ก็เหมือนกับการเชื่อมต่อ ของสายไฟ ในร่างกายเราเส้นประสาทมันไม่ทำงาน
อืม
เราก็จะมีอาการปวดกล้ามเนื้อ ชาปวดแป๊บแป๊บ
อืม
แล้วก็หัวใจก็ทำงานไม่ปกติเสี่ยงเบาหวานเสี่ยงสมองเสื่อม
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็จะช่วยในการ ดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย
อืม
แล้วเข้ามาเป็นคู่แฝดนะ
อะไรบ้างคะคุณหมอ
แคลเซียม Magnesium วิตามินดีมันสามแฝดเนี่ย
ค่ะ
มันมาด้วยกันเพื่อดูแลเรื่องระบบกระดูก
อืม
กล้ามเนื้อ
ค่ะ
แล้วฟัน
โอ
แล้วก็ทำให้เกิดยานอนหลับขึ้นมาสามตัวนี้มหัศจรรย์ต้องไปด้วยกันเกาะติดกัน
้ อืม
นั้นมนุษย์เราเนี่ยมันมี การสร้างให้เลือดเราเป็นเลือดอุ่น
ค่ะ
เลือดเราต้องเป็นด่าง ถ้าไม่มี Magnesium ไม่มีวิตามินดีแคลเซียมก็ ออกจากกระดูกแล้วก็ ออกมาในกระแสเลือดเพื่อทำให้เป็นด่างเกิดความสมดุลมันกลับเข้าไปไม่ได้ไม่มีเพื่อนพาเข้าไป
ค่ะ
เพื่อนเขาสองตัวคือดีวิตามินดีและ Magnesium คือเพื่อนพาเอาแคลเซียมไปเกาะที่กระดูก
อืม
แล้วก็มันจะต้องมีคอลลาเจนสร้างโครงสร้างก่อนนะฮะฉะนั้นในร่างกายเรา ถ้าจะให้เกิดความสมดุลต้องกิน Magnesium ให้เพียงพอ
คุณหมอคะ Magnesium ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เลยครับมันเป็นสารเกลือแร่เหมือนกับกินเกลือโซเดียมเข้าไป
อ๋อ อา
มันเป็น mineral เป็นสารเกลือแร่
อืม
แล้วมันยังช่วยป้องกันตะคริวคนที่เป็นตะคริวบ่อยๆนี่
ค่ะ ขาดตัวนี้
แคลเซียม Magnesium มันขาด
ไม่ถึงใช่ไหมคะ
ไม่พอความจริงเรื่องนี้ยังน่าจะพูดว่า
อืม
สองสหายแคลเซียม Magnesium เพื่อชีวิตมากกว่า
ต้องเติมเข้าไปตรงนี้
ต้องเติมเข้าไปด้วยแต่ว่าแคลเซียมมันมีมากกว่าเรื่อง
อืม
ระบบที่ทำกับ Magnesium ยังมี ความจำเป็นต่อเรื่องการทำงานอื่นๆด้วยวันนี้เลยเน้น Magnesium และแคลเซียมที่ทำงานกับ Magnesium
คือทำให้คุณผู้ชมรู้จักก่อนแล้วก็ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร
แล้วเราจะมาคุยเรื่องแคลเซียมเพิ่มเติมในวันหลังนะ
อืม
มันจะทำ ร่างกายเรานี่มันจะมีเอนไซม์สร้างขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
เอนไซม์ในการช่วยย่อย
อืม
เอนไซม์ในการที่เราจะทำให้การสร้างเซลล์ใหม่ให้มันสมบูรณ์
อืม
หรือไม่ก็คือเซลล์เราเนี่ยมันถูก โจมตีด้วยพฤติกรรมแย่ๆสูบบุหรี่ ฝุ่น
ค่ะ
กินของมันของทอด
อืม
DNA มันเปลี่ยนแปลงไปจะเป็นมะเร็งละ
โอ้โฮ
ทีนี้ Magnesium มันจะเข้าไปซ่อมในระดับเซลล์เลย ซ่อมทำให้ DNA เราเนี่ยกลับมาเป็นปกติ
อื
ฉะนั้นในคนที่บอกว่าฉันจะไม่อยากเป็นมะเร็งท่านต้องกิน
ม
Magnesium กับแคลเซียมนะ
อืม
Magnesium ป้องกันมะเร็งนะเพราะมันไปซ่อมแซม DNA ที่ กลายร่างแฝงไปแผงไปที่จะกลายเป็นมะเร็งนะ
ค่ะ
นั้นมันประโยชน์มันมากมายเลยเนี่ย
โอ้โฮได้ยินแบบนี้ก็ต้องกินแล้วล่ะคุณหมอ
ต้องกินแล้วล่ะทีนี้มันจะทำให้เราหลับสบายด้วยเพราะว่า Magnesium แคลเซียม
อาวิตามินดี
วิตามินดีสร้างยานอนหลับ
ค่ะ
เส้นสร้างเมลาโทนิน
โอ้
สร้างเซโรโทนินก็เลยไม่ทำให้ไม่ซึมเศร้า
อืม
แล้วตัวมันเองถ้ากินมากๆมันเป็นยาระบาย
โอ
ตอนเด็กๆเนี่ยผมท้องผูกเนี่ยหมอส่ง
้
Magnesium ให้เรากินเนี่ย
อา ค่ะ
ไอ้น้ำยา ท่าน้ำขาวอะ
อืม
Magnesium อยู่ในนั้นกินแล้วระบาย
เหรอคะ
โดยเฉพาะคนที่ดื่มน้ำน้อยนี่ถ่ายไม่ออกไอ้กิน Magnesium
อืม ค่ะช่วยได้
ทีนี้เวลากินนะกินยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิคะคุณหมอจะหาได้จากไหน
นี่เนี่ยกล้วยน้ำว้านี่มีเพียงพอเลยกินสัก2 ลูกวันหนึ่งพอ
พระเอกเรา
พระเอกได้ไข่แดง
ค่ะ
Magnesium นะ
อืม
มีทั้ง Magnesium แคลเซียมมีทั้ง Magnesium แคลเซียม
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในปลา
ปลาทะเล
ทะเลทุกชนิดเพราะว่ามันละลายอยู่ใกล้กับวิตามินดีกับ Magnesium มันไปด้วยกันเป็น3 สายเนี่ย
อื ม ค่ะ
แล้วก็อยู่ในพวกโยเกิร์ตซอยเกิร์ต ในผักใบเขียวผักขม
มีด้วย นี่ ค่ะ
อยู่ในถั่วอัลมอนด์เนี่ยเยอะที่สุดอัลมอนด์เนี่ยนะอัลมอนด์ แล้วก็นี่ยังไงช็อกโกแลตดำเนี่ย black chocolate เนี่ย
ค่ะ
Magnesium สูงมาก ทำไมเขาบอกว่าถ้านอนไม่หลับไปกิน black chocolate เพราะว่าจะได้ Magnesium
เขาบอกว่ากินแล้วจะนอนหลับ
หลับสบายเพราะว่าพอกิน
อืม
Magnesium มีแคลเซียมด้วยเพราะว่า มีแคลเซียม Magnesium อยู่แต่ว่าต้องมีวิตามินดีนะไม่งั้นหลับนอนไม่หลับอยู่ดีอ่ะ
ต้องเป็นแบบ ต้องเป็นแบบ dark ใช่ไหมคะคุณหมอต้อง
เป็น dark เพราะหวานแล้วไม่ได้มันอ้วน
ลดหวานอา
เพราะว่าในนี้มัน dark มันมี Magnesium เยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ในธัญพืชเวลาเรากินเนี่ยในนี่ปนธัญพืชเยอะแยะเลยนะเนี่ย
ค่ะผสมเข้าไป
ก็ถั่วธัญพืชต่างๆ พวกอะพริคอตแห้งนี่ผมชอบมากเลยฮะตอนเย็นสัก2 เม็ดโอ้โหกินแล้วเสริมทำให้ผมหลับสบาย
ค่ะ อืม
คนที่เป็นไมเกรน
อา
ผมก็แนะนำคนไข้ไมเกรนว่ากินช็อกโกแลตดำมันมี
ช่วยได้
Magnesium อยู่เยอะ
อืม
แล้วก็กินถั่วกินปลาทะเลเนี่ย
เสริม
แล้วก็ ใช้ยาน้อยลงคนที่เป็นไมเกรน
คือลดในเรื่องของการทานยาได้
แล้วก่อนจะจบนะมันจะช่วย ทำให้วิตามิน B วิตามิน C และวิตามิน D ทำงานดีขึ้น มันมหัศจรรย์จริงๆพอๆกับวิตามินดีเลยนะเนี่ย
อืม มันก็คือมีความสำคัญ
มันก็คือช่วยผสมผสานทำให้เอาวิตามินดี B เข้าไปทำให้ระบบประสาททำงานดีขึ้น
ค่ะ
ทำให้เป็นวิตามิน 1 6 12 พวกนี้ทำให้เส้นประสาททำงานดีขึ้นไม่ชาถ้ามี
อืม
Magnesium ยิ่งดีใหญ่เลย
อืม
วิตามินซีก็ป้องกันโรควิตามินอีก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ย ไม่แก่พูดง่ายๆ
โอ้โฮอันนี้ยิ่งสำคัญนะคะคุณหมอ
ทำอะไรอันนี้โหพูดแล้วมันเยอะมากเลยนะเนี่ย
อ้ออันนี้คือประโยชน์ทั้งหมดเลย
ทีนี้คนไหนที่ต้องกินให้มากขึ้น
กลุ่มไหนบ้างคะคุณหมอ
กลุ่มไหน คือกลุ่มที่ดื่มเหล้าอ่ะ
อ้อ
พวกดื่มเหล้านี่ Magnesium ไม่พอใช้เลยนะ
ขาด
ซ่อมต้องซ่อมพวกเบาหวาน
อื
พวกวิตกกังวลนอนไม่หลับ
ม ค่ะ
ท้องผูก คนสูงอายุ
สำคัญ
สำคัญพวกนี้ขาดหมดเลยนะฉะนั้นโดยสรุปอย่างนี้ว่าเราต้องหาทางได้ Magnesium ไม่ได้ในแต่ละวันนะ
คือบางคนฟังที่คุณหมอบอกคุณหมอบางทีมันไม่พอเรื่องของการใช้ชีวิตบางทีไลฟ์สไตล์มันแตกต่างกัน
เนี่ยบางที
ทำยังไงถึงจะพอล่ะคะ
ก็เนี่ยก็กินนมทั้งวันละแก้วก็ได้บ้างแล้วนะแล้วผมก็ยังมีพวกยาต่างๆที่มันจะต้องมาด้วยกันสมมติว่าผมก็ชอบกินเม็ดฟู
อา
Magnesium 1 เม็ด
อ๋อ
ถ้า2 วันก็กินทั้งเม็ดหนึ่งในวันไหนที่ไม่ได้กินกล้วยว่าเม็ดหนึ่งจะได้ Magnesium
อืม จะได้ไม่ขาด
แล้วได้วิตามินเกลือแร่เนี่ยเม็ดฟูเนี่ยนี่ผมไป ต่างประเทศซื้อมานะไม่แพงอ่ะ
ค่ะ
ก็
เป็นทางเลือกเนาะ
40-50 บาทเองอ่ะไม่แพง
ค่ะคุณหมอ
แล้วผมก็ต้องหาทางได้กินพวกคอลลาเจนพวกเขาก็แก่แล้วคนแก่แล้วคอลลาเจนกับแคลเซียมเพื่อให้กระดูกไม่พรุนด้วย ก็กินจากพวกนี้แล้วบางวันก็ต้องเสริมด้วยแคลเซียมอย่างเงี้ยแคลเซียมพลัสเนี่ยที่ผมหามาได้นี่เพื่อนนำมาให้รุ่นน้องมาให้เนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะคุณหมอ
อันนี้ก็เป็นแคลเซียมกับคอลลาเจน
อันนี้ก็ทานง่าย
ก็ดูดซึมง่ายเพราะว่ามีคอลลาเจนก็เข้าสู่กระดูกได้เร็วขึ้น
อืม ค่ะเป็นทางเลือกเนาะค่ะ
เป็นทางเลือกนะฮะแล้วก็คิดว่า ก็โดยสรุปอย่างนี้ครับว่าถ้าเรา มีอายุ ย่อยอาหารยากดื่มเหล้ามานานแล้วก็ยังเลิกไม่ได้เบาหวานนอนไม่หลับวิตกกังวล ยิ่งต้องหาพวกนี้กินมากๆขึ้น
อืม
แล้วกินตอนไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิคะคุณหมอวิธีการหรือว่าเคล็ดลับคุณหมอบอกได้เลย
นั่นนี่ ก็บอกว่ากินหลังอาหารเย็น1 ชั่วโมงอ่ะ
เออ
หลังอาหารเย็น
หลังอาหารเย็น
เพราะว่ากินแล้วกินพร้อมอาหารแล้วกันเป็นพร้อมอาหารเย็นเลย
ได้เลย
โดยเฉพาะกินพร้อมกับพวกถ้ามีแครอทมี มะเขือเทศกินแล้วยิ่งดูดซึมดียิ่งขึ้นใหญ่เลย
โอ้โฮ เสริมเข้าไป
ที่ทำไมต้องกิน Magnesium ตอนเย็น
ทำไมคะคุณหมอทำไมมื้ออื่นไม่ได้เหรอคะ
มันจะได้เสริม มื้ออื่นมันเดี๋ยวมันใช้ประโยชน์น้อยไง
<chuckles>
พอกินตอนเย็นปุ๊บกลางคืนก็จะไม่เป็นตะคริวกลางคืนก็หลับสนิท
อ๋อ โอ้ หลับ
แล้วก็ไม่ฝันร้ายระบบประสาททำงานดีอารมณ์ดี
เหมือนซ่อมแซมร่างกายในตัว
ลดการซึมเศร้าทุกอย่างในช่วงคืนซ่อมแซม
เออ
DNA
อืม
กินตอนเย็นเพราะอาหารเย็นดีที่สุด
มีประโยชน์แบบนี้คุณผู้ชมต้องหามาทานแล้วล่ะค่ะ
ครับครับ
คุณหมอฟังที่คุณหมอเล่ามาแล้วเรื่องของคู่แฝดบ้างเรื่องของแคลเซียมกับ Magnesium จริงๆแล้วคนเรานี่ต้องเสริมยังไงคุณหมอมีทางเลือกหรือทางเสริมให้ไหมคะ
คือถ้าเรากินกล้วยน้ำว้าเนี่ยจะพอแคลเซียมพอใช้ต้องกิน4 ลูก
ว้าว
ก็ วันหนึ่ง4 ลูกมันก็จะอ้วนไปหน่อยนะ
<laughs> 4 ลูก
ทีนี้ถ้าเรากิน2 ลูกมันก็ยังดูดซึมไม่พอนะ
ค่ะ
เราจะเติมด้วยนมสักครึ่งแก้ว
อืม
หรือพวกกระดูก หรือถั่วบ้าง
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามันหาไม่ได้ไม่สะดวกผมก็แนะนำ ให้ใช้แคลเซียม เพราะว่าการกินแคลเซียมเนี่ย หลังจากเราได้ Magnesium มาจากที่ต่างๆที่กล่าวไปแล้วนี่นะ
อืม
เราต้องเสริมด้วยแคลเซียม ผมก็อยากจะแนะนำแคลเซียมที่มันดูดซึมแล้วเอาไปใช้กับกระดูกได้ทันทีเลยคือแคลเซียมผสมคอลลาเจน นี่ของมิสทีนเขานะ
อ๋อ ค่ะ
แคลเซียม plus คอลลาเจน ไตรเปปไทด์
อืม
คือคอลลาเจนไตรเปปไทด์นี่เป็นคอลลาเจนที่เขา ศึกษาแล้วพบว่า มัน เสริมทำให้กระดูกแข็งแรงและเอาทำให้แคลเซียมไปเกาะกระดูกได้มากขึ้นนะ ก็ผมก็ แนะนำ แคลเซียม plus คอลลาเจนของมิสทีน ที่กินแล้วช่วยในการป้องกันกระดูกพรุน แล้วช่วยดูแลผู้สูงอายุ ที่จำเป็นจะต้อง มีแคลเซียมในร่างกายมากขึ้นฟัน ไม่ค่อยดีแล้วนะฟันเสื่อม หรือว่าระบบการย่อยอาหารไม่ดีต่างๆเหล่านี้นะถ้าท่านได้แคลเซียมบวก คอลลาเจนไตรเพปไทด์แล้วก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงอย่างแน่นอน ก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ อาหารเสริมกับพวกแคลเซียมนะครับ
คุณหมอคะวันนี้เคล็ดลับถือว่าครบถ้วนแล้วก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่ใครที่เป็นกลุ่มที่คุณหมอบอกแนะนำไปก็เสริมแต่ที่สำคัญคือกินได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ
ดีและมีประโยชน์นะคะสำหรับเรื่องของอาหารที่คุณหมอนำมาวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะที่มาเติมความรู้แล้วก็เรื่องสุขภาพดีๆให้วันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่เดอะมอลล์ลอสันวิลล่านะครับ
กันแดดมิสทีนอควาเบทโปรปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอ
ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของยาเพร็พคู่กับถุงยางอนามัยห่างไกลเรื่องของเชื้อ HIV รวมถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อันนี้จะสามารถห่างไกลได้อย่างไรมาร่วมพูดคุยกับคุณหมอดอนสอนศิลป์ค่ะ นายแพทย์ชำนาญการจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมอดอนอยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหก่อนลงรายละเอียดอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังก่อนยาเพร็พนี่คืออะไร
ครับผม
ไม่เคยได้ยินไอ้ถุงยางนี่รู้อยู่ค่ะแต่ยาเพร็พนี่คืออะไรคะคุณหมอคะ
โอเคครับ ครับ ยาเพปก็คือยาที่กินเพื่อป้องกันการติดเชื้อเพศ HIV ครับคือจากเดิมสมัยที่ผ่านมาเราก็ตั้งแต่สมัยคือเรามียา
อืม
HIV ยากินรักษาแต่ปัจจุบันเขาก็จะมียาที่กินเพื่อป้องกันในกลุ่มที่มีความเสี่ยงเพราะปัจจุบันเราต้องการที่จะลดจำนวนเคส
ค่ะ อืม
HIV ให้น้อยที่สุด
อืม
อีกอันคำว่าคู่ถุงยางเพราะอะไรเพราะว่าปัจจุบันสถานการณ์ณตอนนี้
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนเคสของที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นหนองในแท้หนองในเทียมซิฟิลิสเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นครับก็เลยมาคุยกันวันนี้ครับ
อืม โอ้โฮ คือแต่ละอาการแต่ละโรคที่คุณหมอเล่ามามันดูน่ากลัวมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญคือการที่จะสร้างความเข้าใจให้กับทุกคู่หรือว่าบางคนที่อาจจะชอบเรื่องแบบนั้นนะคะทำความเข้าใจกับเรื่องของยาเพร็พแล้วก็
อ๋อครับผม อืม โอเคครับ
เรื่องของการดูแลตัวเองให้ห่างไกลวันนี้คุณหมออยากถ่ายทอดอะไรเชิญค่ะ
ถ่ายทอดว่าก็คืออันที่หนึ่งก็คือเรื่องเรามาคุยเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่พูดไปเนาะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากเดิมเราก็มีเรื่องถุงยางที่สามารถช่วยป้องกันได้สมมติว่าเราอาจจะไปมีอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่านั้นยังไม่ได้มีคู่ชัดเจนปัจจุบันเนี่ยการใช้ถุงยางก็มีแนวโน้มอาจลดลงเนื่องจากมียาเพร็พเข้ามาทีเนี้ยต้องมาคุยก่อนยาเพร็พคืออะไรใช่ไหมฮะคือยาที่กินป้องกันสมมติว่าก่อนที่เราจะไปมีกิจกรรมนะครับเราก็จะกินยาดังกล่าวโดยยาตัวนี้ครับจะเป็นยาสูตรที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับสูตรที่รักษาโรคติดเชื้อ
อืมค่ะ อา ค่ะ อืม
HIV
อ
นะครับเนาะ
ืม
ทีเนี้ยการทานก็มีการทานหลายแบบนะครับทานแบบทานทุกวันหรือเขาเรียกว่า daily prep กับ on demand on demand หมายความว่าโอเคฉันไม่ได้มีความเสี่ยงบ่อยเท่าไหร่แต่ฉันก็จะไปมีภารกิจกับคนที่อาจจะไม่รู้จักไม่ได้ไว้ใจ
อื ม ค่ะ อืม
ก็สามารถทานกินป้องกันไปได้อ่ะแต่ก็จะเป็นสูตร211นะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
detail คือกิน2เม็ดก่อนที่จะไปมีภารกิจ
อื
24 ชั่วโมงแล้วก็กิน 1เม็ดหลังจากมีภารกิจแล้วก็อีก1เม็ดหลังจากมีภารกิจนะครับ
ม ค่ะ คุณหมอไอ้ยาตัวนี้จริงๆแล้วหาซื้อได้ทั่วไปไหมหรือว่าต้องเดินไปที่โรงพยาบาลหรือว่ายังไงคะ
ผมแนะนำว่าต้องปรึกษาแพทย์
อื
ต้องไปเจอแพทย์เพราะว่าตอนนี้มันก็มีขายในเน็ตนะครับแล้วก็ขายเถื่อน
ม ค่ะ คือหาซื้อหรือว่าเข้าถึงได้ง่ายอะอย่างงี้
เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็แต่จริงๆถ้าเราไปซื้อเถื่อนบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าเป็นยาจริงหรือยาปลอมเพราะกระปุกนึงก็เป็นพันนะฮะราคานึงมันค่อนข้างราคาสูงเหมือนกันนะครับ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
แนะนำว่าต้องมาปรึกษาแพทย์ก่อนเพราะว่าแพทย์จะต้องทำการตรวจคัดกรองตรวจก่อนเบื้องต้นว่าคุณเป็น HIV อยู่แล้วหรือเปล่าเพราะในรายที่เป็นอยู่แล้วยาเพร็พก็ไม่ได้มีประโยชน์ที่จะทานนะฮะ
อืม คือถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นก็เข้าสู่การรักษา
เข้าสู่การรักษาเลยถูกต้องครับ
ไปแนวทางนั้นดีกว่า
ถูกต้องครับใช่ครับแล้วก็รวมถึงบางเคสเขาอาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างที่ไม่สามารถเช่นโรคไตก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการทานยาเพร็พนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยแนวทางของเราเนี่ยมีการพัฒนาให้ยาเพร็พเป็นยาที่ปลอดภัยมากขึ้นผลข้างเคียงน้อยลงนะครับก็ถือว่า
ค่ะ <chuckles> อ๋อ ค่ะ ค่ะ
safe ครับก็แนะนำว่าถ้าหากว่าเราอยากจะทานให้แนะนำมาปรึกษานะครับ
อืมคุณหมอใช้คำว่าคู่กับถุงยางอนามัยบางคนบอกว่าอ้าวกินยา PrEP อย่างเดียวไม่ได้คือถุงยางนี่คือเป็นเบื้องต้นถูกต้องไหมคะคุณหมอในเรื่องของการควบคุมคุมกำเนิด
ครับถูกต้อง
เรื่องของป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ส่วนเรื่องของยา
ใช่ครับ
PrEP นี่คือเหมือนมาเสริมหรือว่ายังไงคะ
เหมือนคือจริงถุงยางเขามีแนวทางมีมาก่อนอยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะ
มันมีการเข้ามาของยาเพร็พเพราะยาเพร็พสามารถป้องกัน
อืม
HIV ได้ใช่ไหมครับเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคนั้นก็ไม่ต้องใส่ถุงยางแล้วกัน
ค่ะ อะ
เพราะว่าเรามียาที่ป้องกันแล้ว
<chuckles> อาคิดแบบนั้น
คิดแบบนั้นไปแต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยยาเพร็พมันป้องกันได้เฉพาะ
ค่ะ
HIV แต่โรคติดต่อเช่นอย่างที่หมอบอกครับซิฟิลิสนะครับหนองในอย่างตอนนี้หนองในเกิดปัญหาดื้อยานะเพราะว่าจากเดิมขนาดยาที่เราใช้รักษา 250 มิลลิกรัม
อืม อืม อะ เหรอคะ อืม อา
ตอนนี้องค์การอนามัยโลกมีการปรับจาก250เป็น500เป็น 1,000
โอ้โฮ
คือต้องใช้ขนาดยาที่สูงขึ้นเพื่อการรักษา
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นปัญหาที่สำคัญซึ่งวิธีการป้องกันได้คือการใส่ถุงยางอนามัย
อืม ค่ะคือที่คุณหมอดอนพูดคุณผู้ชมคือเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าใครเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเป่ล่าอันนี้คุณหมอดูจากข้อมูลที่คนไข้เดินเข้ามาหา
ครับ ใช ใช่ใช่
คือหลายคนนี่คือคุณหมอมีไหมคะแบบว่าอายที่จะมาจนปล่อยให้มันลุกลามหรือว่าอาการหนักแล้วค่อยมา
มีครับมีครับเช่น
มี
มีหมดเลยฮะทั้งถ้าอาจจะเป็นปล่อยให้โอ้โหฉี่
<laughs> อืมอ๋อค่ะ
ติดเชื้อรุนแรงเป็นหนองในครับปล่อยให้ฉี่ติดเชื้อรุนแรงหรือบางรายเป็นซิฟิลิสก็ปล่อยจนแบบมีผื่นขึ้นตามตัวอะไรเงี้ยฮะเนาะ
อืม อืม ค่ะ โอ้
ก็มีความเสี่ยงครับดังนั้นผมว่าต้องป้องกันแต่ต้นคือการใส่ถุงยางรวมถึงต้อง
ค่ะ ทำความเข้าใจนะคุณหมอค่ะ
คือต้องทำความเข้าใจต้องจริงเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่อาจจะแบบอันนี้อดีตอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึง
คือหลายคนจะบอกว่าเรื่อง บนเตียงหรือว่าเรื่องใต้เตียงหรืออะไรที่เรามาคุยกันนี่มันจะฟังดูแต่จริงๆแล้วเรื่องของทางการแพทย์มันเป็นเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพถูกต้อง
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา
ใช่ครับ
ทำอย่างไรที่เราจะมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญสุขภาพดีนะคุณหมอเนาะอืม
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คือมันน่ากลัวต่อยอดไปอย่างอื่นอย่างที่คุณหมอบอก HPV
อ๋อใช่ฮะอันนี้ ก็มีโอกาสติดได้หมดนะฮะทั้ง
อืม
HIV HPV ก็ใช่นะฮะ
อา ค่ะ
ซิฟิลิสใช่ไหมครับซิฟิลิสก็คือนำสู่แก่ชีวิตอ่ะถ้าตรงๆถ้าเป็นปล่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอนะเหมือนเคสลำยองละครนะเนาะแต่นั่นคือเป็นระยะที่แบบท้ายๆแล้วครับ
ค่ะ อา ค่ะเห็น น่ากลัวมาก อืม
รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องหนองในนะครับหนองในแท้หนองในเทียมหรือตับอักเสบบีลืมพูดไปตับอักเสบบีก็สามารถติดจากการติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยการที่ไม่ได้ป้องกันนะครับดังนั้นคือการกินยาเพร็พส่วนหนึ่งก็ช่วยป้องกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
HIV ได้แต่จริงๆมันไม่ได้ป้องกันได้ 100% เนาะ
ค่ะ
คือในทาง ideal ทางอุดมคติเนี่ยยาเพร็พสามารถป้องกันอาจจะถึงบางนักวิจัยบอก 99% บางวิจัยบอก
อืม
90% แต่พอใช้จริงอ่ะบางท่านก็อาจจะทานไม่ได้แบบสม่ำเสมอ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะป้องกันได้แค่ 60 70 80 ดังนั้นถ้าเราใส่ถุงยางด้วยกันคู่ทุกครั้งก็จะช่วยป้องกันทั้ง
ค่ะ อา
HIV แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ครับ
ค่ะ คือเหมือนเกราะแน่นหนามากขึ้น
ใช่ถูกต้อง
คือ HIV กับ HPV มันคนละอย่าง
เอาคนละอย่างครับ HIV คนละอย่างเลยครับ
คนละอย่างนะคะคุณหมอคือ HIV ก็คือ
เป็นโรค HIV ที่นำไปสู่เรื่องโรคเอดส์
ส่วน HPV คือ
HIV มันคือเป็นโรคติดต่อคือที่เป็น
นำไปสู่
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้เกิดเรื่องอาจจะเกิดหูดได้นะครับแล้วก็มะเร็งปากมดลูกได้ถูกต้องครับ
อืมมะเร็งปากมดลูกได้อ๋อค่ะชื่อมันอาจจะคล้ายๆกันนะคะแต่ก็เกิดจากเพศสัมพันธ์
มันก็จะมีหลายท้ายใช่ครับใช่ครับ เพศสัมพันธ์
ที่ไม่ได้ป้องกันหรือว่าไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
คุณหมอคุณผู้ชมที่ฟังอยู่แบบนี้แล้วคุณหมอผมก็คือก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ดูแลตัวเองเลยในเรื่องนี้อยากขอคำแนะนำถ้าสมมุติว่าอยากก้าวเข้าสู่คนที่มีเพศสัมพันธ์ที่ป้องกันและสุขภาพดีคุณหมอแนะนำเชิญเลยค่ะ
อันที่หนึ่งนะครับง่ายๆเนาะผมว่าถ้าเราไม่เคยตรวจคัดกรองเลยแนะนำให้ตรวจปัจจุบันเนี่ยมีการตรวจฟรีนะครับเราสามารถเดินไปที่สถานพยาบาลนะครับหรือไปคลินิก องค์กรไม่แสวงหากำไรครับเช่นคลินิกฟ้าสีรุ้งเราสามารถเข้าไปตรวจดูว่าเรามี status เป็น HIV หรือเปล่าหรือมีความเสี่ยงหรือเปล่าหรือแค่ไปขอคำปรึกษาก็ได้นะครับแล้วเสร็จแล้วถ้าหากเราคุยแล้วเรามีความเสี่ยงเช่นเราอาจจะมีเพศสัมพันธ์บางอย่างที่เราควรที่จะต้องทานยาเพร็พก็เข้าสู่กระบวนการทานยาเพร็พโดยได้รับคำแนะนำจากบุคลากรทางการแพทย์นะครับไม่ควรที่จะไปหาซื้อทานเองนะครับและสุดท้ายถ้ามีเพศสัมพันธ์อย่าลืมใส่ถุงยางนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือเป็นความห่วงใยจากคุณหมอดอนที่นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเชื่อว่าชีวิตคู่ทุกคู่รักเดียวใจเดียวอันนี้คือถูกต้องอยู่แล้วแต่ถ้าอยากดูแลสุขภาพอยากป้องกันหรือว่าในอนาคตเราอาจจะมีคู่นอนหรือคู่รักที่อยากอาจจะเปิดเผยหรือกว้างมากขึ้น
ครับผม ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ครับ
แนวทางที่คุณหมอดอนแนะนำมานี่ถูกต้องเลยนะคะป้องกันให้ห่างไกลจากโรคต่างๆทั้งเรื่องของ
ครับผม
HIV HPV ที่เป็นเชื้อที่นำให้เกาะโรคต่างๆแล้วก็เรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอดอนมากๆที่มาทำความเข้าใจเรื่องนี้เชื่อได้ว่ามีประโยชน์มากๆกับคุณผู้ชมนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง 200%